สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักพี่ใจจะมาสรุป แนวทางห้าลาวหุ้นหุ้นเนาะหวยหุ้นลาวนะคะพี่น้องค่ะเจาะสองตัวบนล่างแล้วก็วิ่งรูดแยกแต่ละรอบให้นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนเราจะไปต่อที่สี่แล้วก็มาสรุปก่อนเนาะเรามาดูลาวสตาร์กันก่อนพี่น้องรอบแรกนะคะผลที่ออกเจ็ดสามเจ็ดห้าหกนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสายวิ่งสายรูดนะพี่น้องจ๋าเข้าที่หกนะ แล้วก็อ่าไปที่ชุดรวมห้าหกเนาะแต่ว่าตัวนี้พี่ใจเจาะอ่าไม่ถึงนะคะพี่น้อง พี่ใจเจาะขาดไปหกห้าห้าหกเนาะแต่ว่าได้เด่นหกแล้วก็ถ้าเกิดใครเอามาประกอบกับอ่า ประกอบกับชุดรวมเนาะพี่ใจลองเจาะไงอันนี้พี่ใจพูดอยู่เมื่อวานพี่ใจลองเจาะเนาะ นะคะพี่น้องจ๋าก็เข้าที่ อ่าถ้าเกิดพี่ใจวงเนาะก็คืออยู่ในชุดรวมนะ อ่าถ้าตัวเจาะพี่ใจจะขีดข้างล่างนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสามเจ็ดก็คือในชุดรวม อ่ะ เนี่ยเวลาพี่พี่พี่ทำไมพี่ เออทำไมพี่ใจไม่เอาลงมานะคะพี่น้องจ๋า เนาะทำไมพี่ใจไม่เอาลงมาวางอ๋อก็ไม่รู้อีกแล้วว่าเขาจะออกสามเจ็ดตัวนี้นะคะพี่น้องโอเคไม่เป็นไรค่ะเราไปต่อเพราะพี่ใจจะพยายามปรับแล้วก็อ่าจะไปเปรียบเทียบย้อนดูนะคะพี่ใจก็วางให้ดูก่อนพี่น้องพิจารณาแต่ว่าตัวเด่นนะคะตัวเด่นเข้าอยู่ นะคะต่อไปลาวสามัคคีเนาะผลที่ออกเจ็ดสองหนึ่งห้าเจ็ด นะคะพี่น้องจ๋าสองหนึ่งหนึ่งสองมีแต่ข้างบนนะคะพี่น้องจ๋าสองหนึ่งหนึ่งสองพันอันนี้พันได้หนึ่งสามเนาะ สองหนึ่งหนึ่งสองไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าห้าเจ็ดเจ็ดห้าอ่ะมาในชุดรวม ห้าเจ็ดเจ็ดห้าในชุดรวมนะเข้าเลขพี่น้องนะคะพี่น้อง สำหรับเด่นรูดเนาะ ต่อไปอ่าลาว วี ไอ พี ค่ะลาว วี ไอ พี ผลที่ออกเก้าหกเจ็ด นะคะเก้าเก้า อ่ะวันนี้เก้าเก้าพี่ใจก็ใส่แต่ไม่ได้ถึงแค่เก้าแปด เก้าเก้าไม่ได้ใส่เบิ้ลให้พี่น้องจ๋าแต่ว่าเข้าวิ่งรูดที่เก้าแล้วก็หกนะคะมาคู่เลยเลขพี่น้องเห็นไหม หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะพี่น้องจ๋า เนาะอันนี้ก็คือเจาะ ไม่ถึงอีกหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะแต่พี่ใจจะขีดแบบนี้นะถ้าวิ่งรูดเนาะ ถ้าเกิดใครรูดอย่างนี้หรือถ้าถ้าใครเลือกแบบนี้เพราะพี่ใจพูดอยู่ว่าบางทีเข้ามาด้วยกัน พี่ใจพูดอยู่นะเมื่อวานพี่ใจบอกว่าถ้าใครจะรูดบางทีรูดอันนี้ก็ได้หรือรูดอันนี้ก็ได้นะคะก็จะได้หมดแหละแต่ถ้ารูดตัวนี้จะได้สองเด้งนะคะ ก็ อ่าสำหรับเจาะฝั่งนี้ก็ยังไม่เข้าเลยนะพี่น้อง นะคะแต่ว่าตัวจับข้างบนมีนะคะต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี ค่ะพี่น้องจ๋า อ่าผลที่ออกศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แต่อันนี้นะคะพี่น้องจ๋าเข้าบนเข้าล่างเลยศูนย์มาโชคดีศูนย์มาเด้ง ถ้าใครรูดก็ได้เด้งแต่ถ้าใครเอาที่เจาะพี่จะเจาะไว้ให้ อ่าห้าชุดนี่นะไปกลับนะพี่น้อง ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย เจาะเข้าทั้งศูนย์ สองศูนย์เก้าศูนย์นะแต่เป็นตัวกลับนะพี่น้องทุกอย่างต้องไปกลับเนาะ นะคะ อ่าศูนย์มีตัวตัวจับคู่ข้างบนพี่ใจให้ใช่ไหมคะเท่ากับอันนี้ก็คือ เข้าสองเด้งนะรูดนะคะพี่น้องเข้าสองเด้งนะแล้วก็เข้าตัวเจาะ นะเข้าตัวเจาะไม่ใช่ชุดรวมนะเข้าตัวเจาะที่พี่ใจเจาะของรอบ สามัคคี วี ไอ พี เนาะสตาร์ วี ไอ พี ค่ะสตาร์ วี ไอ พี ผลที่ออกห้าสองศูนย์เก้าสองนะคะพี่น้องจ๋า ห้าสองศูนย์เก้าสอง สองศูนย์ก็ ไม่มี นะคะอันนี้ก็หลุดนะอันนี้ก็หลุดนะคะพี่น้องจ๋าเท่ากับอันนี้หลุดหมดนะคะเก้าสองสองเก้าก็ไม่มีสองศูนย์ก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า ก็ ปะปนกันไปโอเค เราไปต่อของวันที่สี่กันเลยนะคะ วันที่สี่นะเพื่อนๆจ๋า วันที่สี่ อ่ะที่พี่ใจเขียนค้างไว้เพราะว่าหกมันพี่ใจมาเจาะที่นี่กับเก้ามาเจาะไว้ข้างล่างนะ นะคะ ก็วันนี้วันนี้ก็เด่นที่สองเจ็ดเก้า ตัวจับคู่ก็สำคัญนะเพราะว่ามันเป็นอีกสูตรหนึ่งพี่ใจ คิดอีกสูตรหนึ่งมาวางคู่กันเป็นตัวเจาะนะคะตัวเจาะตัวรูดนะคะพี่น้องจ๋าเพื่อนๆก็ชื่นชอบตัวไหนก็จัดไปนะ วันนี้น่าจะสองมาค่ะวันนี้น่าจะสองนะคะพี่น้องมานะรู้สึกจะ เอ่อสองกับห้า เออแล้วแต่นะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็ เน้นรูดเหมือนเดิมถ้ากับสายรูดเนาะแล้วก็ดูตัวเจาะนะคะพี่น้องจ๋า ก็พิจารณาดูก่อนนะเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็ลองลองพิจารณาดูเพราะว่า พี่ใจเพิ่งจะเริ่มจับแยกอะยังจับจุดยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าตัวเด่นก็ เข้าอยู่เนาะพี่ใจก็จะวางเลขพี่น้องให้นะเลขพี่น้องให้นะคะ อ่าเพื่อนๆไม่ชอบก็เอาตัวบนเนาะ อันนี้พี่ใจก็ แบบนี้เขาเคยเข้ามาสามตัว นะคะพี่น้องจ๋า อันนี้ก็เป็นสามกับสี่นะสามกับสี่ค่ะอันนี้ก็เป็นโอเคเขาเป็น อ่าตัวแทนพี่น้องกันอยู่แล้วนะคะพี่น้องจ๋าก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้นะคะเพื่อนๆก็ฝากพิจารณาเนาะอ่าอันตัวที่พี่ใจไม่ลงเพื่อนๆดูนะพี่ใจเจาะไว้แล้วมันก็จะเหมือนกันเจ็ดแปดเก้านี่นะคะ อย่างเนี้ยพี่ใจไม่ได้วางนะคะมันจะมีทั้งหกเจ็ดแปดเก้าอยู่ตรงนี้นะคะพี่เพื่อนๆจ๋าก็อ่า ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋าขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะพี่น้องขอจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปขอให้พี่น้องโชคดีมีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ